รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคนที่ ทำ YouTube นะครับหรือว่ามือใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การแก้ปัญหา วิดีโอนะครับ ที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับติดเหลืองติดแดงที่ทุกคนเคยได้ยินมานั่นแหละนะครับก็คือติดลิขสิทธิ์นั่นแหละครับ ที่เราเจอวันนี้ก็คือติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับทั้งสองคลิปเลยนะครับมีสองคลิปนะเดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสองคลิปนะครับ อ่ามันก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนมานะครับอันดับแรกนะครับ บอกว่ามีการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์ในเนื้อหานะครับแล้วก็ก็จะบอกชื่อวิดีโอนะครับพอเราเข้าไปดูปุ๊บ มันก็บอกว่า เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ อ้างสิทธิ์เนื้อหาบางส่วนนะครับหลังจากตรวจสอบด้วยตนเอง ระบบยังคงแสดงวิดีโอนี้อยู่นะครับแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการตั้งค่านะครับสำหรับวิดีโอนี้เจ้าของลิขสิทธิ์จะสร้างรายได้จากวิดีโอดังกล่าวหรือเลือกรับข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลของวิดีโอนะครับนี่ไม่ใช่เป็นการประกาศ เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ไม่ใช่การประกาศเตือนนะครับและจะไม่ส่งผลต่อสถานะบัญชีนะครับเขาก็จะบอกว่าเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ก็นี่ ชื่อแฟนตาซีนะครับอ้างสิทธิ์โดยบริษัท นะครับอันนี้ก็คือชื่อชื่อของเขานะ โอเค หลังจากเราเจอข้อร้องเรียนนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันก็จะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาอยู่ตามนี้นะครับ โดยที่เราถ้าเกิดเราดูข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะอ่านรายละเอียด ไปมากกว่านี้ว่าเราจะทำการแก้ไขยังไงนะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าไปที่สตูดิโอ ก็คือไปหลังบ้านนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับหลังบ้านของระบบ YouTube YouTube Creator นะครับสำหรับคนที่ทำ YouTuber ทำ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอาชีพเป็น YouTuber นะครับเราก็สามารถไปแก้ไขตัดส่วนที่มันละเมิดลิขสิทธิ์ออกนะครับไม่ต้องลบวิดีโอทิ้งนะครับ ไม่ต้องทำใหม่นะครับ มันจะมีแก้ไขอยู่ หนึ่ง ตัด ในส่วนที่ละเมิดออก สอง ปิดเสียงนะครับ สาม เปลี่ยนเพลงนะครับมีสามช้อยให้เลือกนะครับสำหรับมือถือนะครับเข้าไปที่ รูปของเราแล้วก็ไปที่ Studio นะครับ แล้วก็ก่อนจะเข้า Studio นะให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Desktop นะครับส่วนในคอมเข้าได้อยู่แล้วนะครับ YouTube Studio เข้าตามนี้เลยรูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่นะครับการแจ้งเตือนสำคัญ นะครับตัวนี้เขาจะบอกรายละเอียดเสร็จแล้วเขาจะ มีคำว่าดูตัวเลือกนะครับก็ก็คลิกที่ ดูตัวเลือกนะครับ มันจะมีช้อยให้เลือกนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาคลิปติดแดงนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้เห็นไหม ในส่วนซ้ายมือนะครับ จะมีรายละเอียดบอกว่าในส่วนที่เราติดลิขสิทธิ์นี้มีแค่นี้นะ จากนี่ถึงนี่นะนะครับ เขาจะทำไฮไลท์ไว้ให้นะครับ จากจุดสองห้าวิจนถึง หนึ่งจุดสามสอง นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ เขาก็จะบอกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์คือใคร เพลงอะไรนะครับ แล้วก็มีเลือกการดำเนินการนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มีสามช้อย ตัดส่วนนี้ออกกับเปลี่ยนเพลง ปิดเสียงเพลง ในที่นี้เราจะลองปิดเสียงเพลงนะครับ ในคลิปที่สองนะครับ เราจะไปตัดตัดออกเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้เราจะลองปิดเสียงเพลงดูนะครับ เพราะมันยังเป็นเบต้าอยู่นะครับ ก็คือยังเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ ก่อนหน้านั้นมันจะมีแค่สองช้อยนะครับ ก็คือตัดส่วนนี้ออกกับเปลี่ยนเพลง แต่ช้อยที่สามนี้เพิ่งเพิ่มมานะครับ เราก็จะตัดส่วน ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสามสอง ออกนะครับ อ่า ปิด ปิดเสียง ปิดเสียง พูดผิดขอโทษครับ เราจะทำการปิดเสียงในการขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ อันนี้เมนู เมนูนี้มันจะทำหลัง หลังบ้านที่เราเรียกว่าหลังบ้านนะครับ ในส่วนของอ่าการเข้าถึงตรงนี้จะเป็นยูทูบเบอร์เท่านั้นนะครับ ก็คือ Creator นะครับ เจ้าของช่องนั่นแหละทำเองได้นะครับ ทุกคนทำได้เลยนะครับ แล้วมันจะใช้เวลาพอสมควรนะครับในการแก้ไข อยู่ที่เนื้อหาที่มันทำการยากง่ายแค่ไหนนะครับ ถ้ามันไม่ยาวมันก็ตัดออกเร็ว ปิดเสียงได้เร็วนะครับ เราก็แก้ไขให้เป็นสีเขียวสามารถสร้างรายได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเนื้อหามันเยอะหรือมันยากนะครับ มันก็จะนานพอสมควรนะครับ โอเค เราทำการปิดเฉพาะเสียงนะครับ เสียงที่เขาเรียกร้องนั่นแหละ เสียงที่ละเมิดลิขสิทธิ์นั่นแหละ เราปิดนะครับ นี่ครับ เห็นบอกว่าเป็นเบต้านะครับ ก็คือเพิ่งเพิ่มเข้ามาเป็นเมนูใหม่นะครับสำหรับยูทูบเบอร์ที่จะทำการแก้ไขปัญหานะครับ เพื่อให้คลิปเรากลับมาสร้างรายได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เห็นเขาบอกว่ากระบวนการนี้จะมีการใช้เวลาสักครู่นะครับ ในการรับชมการสร้างรายได้บนวิดีโอของคุณนะครับ วิดีโอดังกล่าวจะยังอยู่ในสถานะปัจจุบันจนกว่ากระบวนการนี้จะเสร็จสิ้นนะครับ ในระหว่างที่มันดำเนินการอยู่ มันก็ยังดูได้เหมือนเดิมปกตินะครับ เขาจะทำหลังบ้านในระบบของ อ่า YouTube Studio นะครับ ถ้าเรากดปิดเสียงนะครับ การดำเนินการจะเริ่มขึ้นทันทีนะครับ เราก็สามารถไปตรวจสอบหลังบ้านนะครับ ในเมนูเนื้อหานะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีเมนูเนื้อหาอยู่นะครับ แล้วเราก็จะไปดูว่าการแก้ไขปัญหามันเสร็จสิ้นหรือยังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเมนูซ้ายมือนะครับ ข้างล่างแดชบอร์ดคำว่าเนื้อหานะครับ ไปกันเลยในส่วนนี้นะครับ คลิปเราที่มีปัญหาจะมีอยู่สองคลิปนะครับ คลิปแรกที่เราทำก็คือการสมัครเข้าร่วม YouTube นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้คือเราทำการเลือกหัวข้อปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ากำลังตรวจสอบเนี่ยพบหนึ่งรายการ อันนี้ก็คือทำตามที่เราเรียกร้องไปอยู่นะครับกำลังทำกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ส่วนคลิปบนนะครับ ไม่สามารถสร้างรายได้เหมือนกัน ก็ก็คือมันติดลิขสิทธิ์เพลงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดส่วนนั้นออกนะครับ อันนี้ในส่วนส่วนนี้นะครับ คลิปที่เราทำเนี่ยนะครับ มันจะมีเนื้อหารายละเอียดบอกว่าเราติดก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสามสอง ตามนั้นนะครับ อันนี้ระบบกำลังทำการแก้ปัญหาให้อยู่นะครับ เนี่ยมันจะมีคำว่ากำลังประมวลผลเห็นไหมครับ เนี่ยกำลังประมวลผล ก็คือเขากำลังแก้ไขให้อยู่นะครับ ส่วนจองตั๋วผ่านเซเว่นคลิปนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเพลงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเลือกหัวข้อตัดส่วนนี้ออกเลยนะครับ อันนี้ก็ไปที่เหมือนกันครับ เราเข้าอันแรก คลิปแรกเราเข้าตรงไหนเราก็เข้าตรงนั้นนะครับ เข้าไปหลังบ้านนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับนะครับ แล้วก็มาที่เลือกการดำเนินการนะครับ อันนี้เพลงเหมือนกันครับ อันนี้เราติดลิขสิทธิ์เพลง เราก็ทำการตัดส่วนนี้ออกเลยนะครับ ก็คือ เก้า นาทีที่ เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดห้าห้า นะครับ จะมีเพลงที่เขาเรียกร้องอยู่ เราก็ตัดออกเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยทำแล้วครั้งหนึ่งอันนี้ มันก็ยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ผมก็เลยยอมตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนท้ายๆเนี่ยเราจะ ไม่ค่อยมีเนื้อหาอะไรที่สำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื้อหาในส่วนแรกๆผมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะ แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมอาจจะมีเนื้อหาวิดีโอที่มันต้องประติดประต่อกัน ถ้าเราตัดออกมันอาจจะ ไม่เข้าใจในเนื้อหาวิดีโอนั้น ก็ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ แต่ละคลิปอาจจะไม่เหมือนกัน ในส่วนของผมนี่คือมัน มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเข้าใจอยู่ เห็นไหมครับ คลิปที่เราทำการแก้ไขเมื่อกี้เนี่ยกลายเป็นสีเขียวแล้ว สามารถสร้างรายได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ในส่วนของ คลิปด้านบนนะครับ มันกำลังดำเนินการอยู่เหมือนกันนะครับ หลังจากนี้ก็จะกลับมาสร้างรายได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนสามารถไปทำเองได้นะครับสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่หรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครยังไม่ทราบก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ